คาร์ดิโอที่เผาผลาญไขมันได้เร็วที่สุดและดีที่สุดคือแบบไหนนะคะ วันนี้เราจะมาดูคาร์ดิโอที่ดีที่สุดและแย่ที่สุดนะคะ เราจะเรียงลำดับจากแย่ที่สุดไปหาดีที่สุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูจบเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าตัวไหนนะคะ ที่เพื่อนๆควรจะใช้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลดไขมันได้เร็วหุ่นฟิตเร็วนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวีน่าแล้วนะคะช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนสวันนี้วีน่าก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่เพื่อนๆหลังไมค์เข้ามานะคะ ถามว่าอยากจะลดไขมันเร็วๆเนี่ยควรจะใช้คาร์ดิโอแบบไหนนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อยากจะไปซื้อเครื่องมาออกที่บ้านนะคะ อย่าเพิ่งไปซื้อนะคะ หยุดก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังให้จบนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเพื่อนๆควรจะทำแบบไหนถึงจะไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็สามารถที่จะลดไขมันนะคะ ฟิตหุ่นได้อย่างรวดเร็วค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามฟรีๆไว้เลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เคล็ดลับดีๆ ที่จะส่งตรงเพื่อนๆถึงหน้าจอที่บ้านเพื่อนๆนะคะ ทุกอาทิตย์เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไล่จากแย่ที่สุดไปหาดีที่สุดนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทำนะคะ ให้เหนื่อยเปล่าๆค่ะ และอันดับที่ 1 ยอดแย่นะคะ ก็คือ seat bike ก็คือจักรยานแบบนั่งเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผ่านๆมาแล้วบ้างนะคะ หรือว่าเคยใช้มาแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะกำลังคิดว่าจะซื้อมาไว้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวต้องบอกเลยนะคะว่าไม่แนะนำให้ซื้อตัวนี้นะคะ เพราะว่าเครื่องคาร์ดิโอเครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องที่ burn ไขมันได้น้อยมาก คือบางคนนะคะ ไปใช้เครื่องนี้ก็จะปั่นแบบเอื่อยๆนะคะ คือ heart rate คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ คือนั่งอยู่งั้นแล้วและบางทีนะคะ กดโทรศัพท์เล่นนะคะ คือแบบเช็คอินแล้วก็ส่งรูปหรือว่าลงรูปนะคะ ให้ใครก็ตามนะคะ ดูแล้วก็คือบางคนนะคะถึงกับนั่งอยู่เฉยๆคือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ คือแค่กดโทรศัพท์อยู่บนไอ้เครื่องนี้นะคะ ซึ่งจักรยานแบบนั่งแบบนี้นะคะ เราใช้แค่ส่วนล่างนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ คือเอื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ จะ burn แคลอรี่น้อยมาก แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบแบบจักรยานนะคะ แนะนำให้เป็นจักรยานแบบที่มันเปลี่ยนเกียร์ได้ที่มันจะต้องแบบออกแรงข้างบนด้วยนะคะ คือยกตัวขึ้นมาแล้วก็ปั่นแรงๆแบบนั้นนะคะ ถ้าแบบนั้นนะคะ heart rate ของเพื่อนๆนะคะ go up แน่นอน แล้วก็จะสามารถ burn แคลอรี่ได้เยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นจักรยานแบบนั่งเฉยๆแบบนี้นะคะ คือห้ามเสียเวลาไปทำนะคะ นอกจากเพื่อนๆมี plan ว่าวันนั้นจะไปนั่งเล่นค่ะ และอันดับที่ 2 ก็คือ treadmill นะคะ ที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ อันนี้ยอดฮิตมากนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าลู่วิ่งนั่นเองค่ะ เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากนะคะลู่วิ่งนี้ และทุกครั้งที่ไปในจิมนะคะ ก็จะเห็นทุกคือไปขึ้นลู่วิ่งก่อนนะคะ และเพื่อนๆนะคะ ถามเข้ามาว่าจะซื้อลู่วิ่งมาไว้ที่บ้านดีไหมตอบเลยนะคะ ไม่ดีค่ะ เพราะว่าไอ้ลู่วิ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ใช่นักกีฬาที่มี mindset ที่แบบเขาจะต้องทำตามโปรแกรม หรือว่าเขามีร่างกายที่แข็งแรงที่สามารถวิ่งได้เร็วๆ หรือว่าทำ incline แล้วยังวิ่งได้เร็วๆนะคะ เพราะคนปกติทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดไปขึ้นเครื่องนี้แล้วจะเดิน ช้าๆจับราวไปเรื่อยๆนะคะ และหลังจากนั้นก็จะควักโทรศัพท์ออกมาเล่นนะคะและในที่สุดลู่วิ่งของเพื่อนๆนะคะ ที่ซื้อมาไว้ที่บ้านนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเล่นอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ จะกลายเป็นเครื่องเล่นโทรศัพท์ และไม่หนำซ้ำนะคะนานๆไปนะคะ เครื่องนี้จะกลายเป็นที่ตากผ้านะคะ รู้สึกคุ้นๆไหมคะคำนี้การวิ่งบนลู่วิ่งแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่วิ่งเร็วนะคะ เต็ม speed จริงๆนะคะ หรือว่าไม่ incline นะคะ ก็จะ burn แคลอรี่น้อยมากนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับเราออกไปวิ่งข้างนอกนะคะ ก็จะดีกว่าซะอีกนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใช้ร่างกายส่วนบนนะคะ ขยับในการวิ่งไปด้วย แล้วก็จะทำให้ heart rate ของเรานะคะ go up และเผาผลาญไขมันได้เร็วขึ้นนะคะ กว่าเราที่จะไปอยู่บนลู่วิ่งเอื่อยๆนะคือถ้าจะให้ดีไม่ต้องซื้อมาเลยนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ หรือว่าไม่ต้องไปเล่นนะคะ ถ้าเกิดใครชอบแบบวิ่งนะคะ ให้ไปวิ่งข้างนอกนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มที่ด้วย แล้วก็ได้ใช้ส่วนอื่นๆของร่างกายนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆนะคะ เผาผลาญไขมันได้ 2 เท่านะคะ ถ้าเทียบกับไอ้ลู่วิ่งตัวนี้ค่ะ และตัวที่ 3 นะคะ ที่เพื่อนๆไม่ควรเสียเวลาทำก็คือ step up นะคะ หรือว่าเครื่องที่เป็นเหมือนบันไดเห็นไหมคะ เวลาส่วนมากผู้หญิงจะชอบทำนะคะ เครื่องนี้คือเวลาไปขึ้นแล้วก็ทำแบบทำตูดดึงดึงดึงแบบนี้ค่ะ ขึ้นเหมือนบันไดนะคะ และผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ที่ไปเล่นเครื่องนี้นะคะ ก็คิดว่าจะได้ก้นด้วยจริง ๆ มันได้ก้นไหมมันก็ได้ก้นนั่นแหละ แต่ถ้าเราไม่เกร็งกล้ามเนื้อจริง ๆนะคะ หรือว่าเล่นแบบว่าเร็วๆแรงๆหนักๆนะคะ มันก็จะเป็นการเสียเวลานะคะ คือเราจะไปยืนจับแค่นั้นแล้วก็เอื่อยๆไปอย่างนั้นนะคะ ขึ้นตอกแตกตอกแตกแนะนำว่าให้ไปวิ่งขึ้นลงบันไดนะคะ เพราะการวิ่งขึ้นลงบันไดนะคะ ก็จะได้ใช้ส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิ่งขึ้นบันไดนี่จริง ๆ เหนื่อยมากคือ heart rate จะ go up เร็วมากนะคะ ถ้าเทียบกับไอ้ step up นี่นะคะ และถ้าคิดว่าจะไปใช้เครื่อง step up ตัวนี้นะคะ แล้วทำเร็วๆนะ อย่างที่บอกว่าอยากจะ burn calorie เยอะๆนะคะ และถ้าเกิดใครที่มือใหม่เนี่ยไปทำเนี่ยเกิดอาการเวียนหัวแน่นอนค่ะเพื่อนๆต้องระวังนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้จะทำให้เพื่อนๆเวียนหัว แล้วก็ burn แคลอรี่น้อยแถมเสียเวลาอีกด้วยค่ะ และตัวต่อไปนะคะคาร์ดิโอตัวที่ 4 ก็คือ rowing เห็นไหมคะ เครื่องที่เราไปนั่งแล้วก็ดึงดึงดึงแบบนี้ค่ะ จริงๆ เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องคาร์ดิโอที่ดีนะคะ แล้วก็ burn ไขมันได้เร็วมากนะคะ แล้วก็ heart rate ของเราเนี่ยจะ go up เร็วมากๆเลยนะคะวิน่าก็ชอบมากๆเลยเครื่องนี้ และถ้าเราสามารถเซตแรงต้านทานได้เยอะนะคะ ตอนที่เราเล่นนี่นะคะ ก็จะ burn ไขมันได้เยอะมากเลยทีเดียว แต่ว่าปัญหาก็คือจะน้อยคนมากนะคะ ที่จะทำได้นาน เพราะว่าถ้าเกิดเราทำ30 นาทีเนี่ยแขนก็ง่อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันยากมาก และถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับหลังนะคะ เครื่องนี้ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆนะคะ ปวดหลังมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครมีความแข็งแรงนะคะ ในช่วง upper body นะคะ หรือว่าทำคาร์ดิโอมานานๆแล้วนะคะ เขาก็จะสามารถทำเครื่องนี้ได้ ซึ่งเครื่องนี้นะคะ ถือว่าเป็นเครื่องคาร์ดิโอที่ดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ แต่ถ้ามือใหม่ทำแค่ 10 นาทีก็จะรู้สึกชักเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ และเครื่องคาร์ดิโอเครื่องสุดท้ายนะคะ ที่เราจะพูดถึงเครื่องที่ 5 ก็คือเครื่อง elliptical ก็คือเครื่องข้างหลังนี้นะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมี 2 ประเภทนะคะ คือจะมีแบบทั้งประเภทที่จับราวนะคะ แล้วเราก็ใช้ส่วนขานะคะ แล้วก็จะมีแบบที่ใช้แขนแบบพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ burn ไขมันได้เร็วมากนะคะ คือคนที่ฟิตๆส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะใช้เครื่องนี้กันค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้นะคะสามารถ burn แคลอรี่ได้ถึง 500ถึง700 แคลอรี่นะคะ แล้วแต่ความเร็วและแรงต้านที่เราใช้ค่ะ และเป็นเครื่องคาร์ดิโอที่สามารถทำได้นานแล้วก็ไม่รู้สึกเบื่อนะ รวมถึงเวลาเราใช้เครื่องนี้นะคะ เราก็จะไม่เสียการทรงตัวนะคะ เพราะว่าเราจะมีที่จับนะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกเหนื่อยขึ้นมานะคะ และเครื่อง elliptical นะคะ ถ้าเกิดเราหยุดนะคะ คือตัวเลขมันก็จะหยุดทันทีนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งอย่างหนึ่งนะคะ ที่ผลักดันให้เรานะคะ จะต้องทำไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่หยุดนะคะ และเมื่อเทียบกับเครื่องคาร์ดิโออื่นๆนะคะ elliptical ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ดีมากๆ แล้วก็สามารถ burn ไขมันได้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ และการทำคาร์ดิโอนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเพื่อนๆจะต้องให้ heart rate go up นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้แบบสูงจนเรารู้สึกไม่ไหวนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยไหวไหมในการทำคาร์ดิโอนะคะ ว่าเราอยู่ในระดับที่ปลอดภัยหรือเปล่านะคะ คือให้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า talk test นะ คือถ้าเล่นเล่นไปนะคะ แล้วเรายังสามารถพูดได้นะคะ พูดได้คือรู้สึกเหนื่อยแต่ยังพูดได้นะคะ ไม่ถึงกับต้องหยุดนะคะ คือถ้าเรายังพูดได้เนี่ย คือเพื่อนๆก็จะอยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเขินนะคะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะคะ ร้องเพลงก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดยังเล่นคาร์ดิโอนะคะ แล้วก็ร้องเพลงได้นะคะ ก็ถือว่าเพื่อนๆยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีรู้สึกปลอดภัยนะคะ ยังไงวีน่าก็ขอกำลังใจนะคะ จากเพื่อนๆคือกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ไว้เลยนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าวีน่าจะนำวิดีโอดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก และถ้าเกิดใครเลือกแล้วนะคะ เล่นคาร์ดิโอแบบไหนหรือว่าเลือกซื้อแบบไหนนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าเพื่อนๆซื้อแล้วเนี่ยใช้เป็นราวตากผ้าหรือว่าใช้เป็นเครื่องออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้วีน่าจะต้องลาไปเล่นคาร์ดิโอบ้างแล้วค่ะ